ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัยผิดไป
เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยฮะโง่หรือเปล่า ดูสิโอ้ พังหมดพัง
นายเหรอโง่ฉันกำลังขับรถอ่ะนายก็เห็นอยู่ยังวิ่งมาชนอีก
เห็นอยู่ว่ารถผมกำลังมาเร็วอ่ะหรือคุณตาบอดตาเขตาเหล
หุบปากนะ รู้ไหมว่าฉันคือใคร
อ๋อ ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาทำงานที่ไร่ชินมาได้แค่สองเดือนจะไปรู้ได้ยังไงเรา
แต่ผมรู้ ว่าคุณเนี่ยคือน้องสาวพ่อเลี้ยงสลันหน้ามังเงกเจ้าของไร่แสงตะวันไง
ใครใช้มาเรียกพี่ชายฉันน่าเกลียดอย่างนั้น นายอ่ะ ก็แค่หลานตารุษ กระจอก
นี่อย่ามาดูถูกง่ายๆนะครับ ผมว่าคุณโทรเรียกตำรวจมาเคลียร์ดีกว่า
ก็ดีครับฝนกำลังจะตกก็ด้วย
ไม่ต้อง เนี่ยค่าเสียหายของนาย
ขอบคุณครับ ผมชื่อวีระครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับวันหลังผมจะขับรถให้ดีกว่านี้แล้วก็ระวังตัวให้มากกว่านี้ครับ ขับรถให้ดีนะครับ
เอ่อ ผมระวีครับ
ผมวีระครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
คุณเจ๋งมากเลยนะที่กล้าด่ากลับเย้นั่นไปอ่ะ
ก็อย่างว่าแหละครับ ผู้หญิงปากร้ายเนี่ยมักจะใจดี
ใช่ แต่พี่ชายเยเนี่ยนะดูยิ่งกว่าสุนัขตำรวจสิ แล้วก็ห่วงเยนี่มากซะด้วย
อย่างนี้สิครับ ถึงจะมีคุณค่า
นี่ยายนุชเนี่ยนะชอบหนีเที่ยวกลางคืนบ่อยๆผมว่านะอย่างนี้ต้องใครดีใครได้แล้ว เป็นไง
ตกลงครับ
ฮะ
พ่อเลี้ยงทำงี้ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบเหยียบคนที่กำลังล้ม
ขอบใจ แต่ผมอยากให้ทำสัญญาฉบับใหม่ มีผลทันทีที่ผมตาย ผมไม่อยากเสียศักดิ์ศรี
ตกลง เพื่อศักดิ์ศรีของตาลุด
ผมรู้นะว่าพ่อเลี้ยงคิดอะไรอยู่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมขอร้อง ทุกสิ่งต้องเป็นไปตามความสมัครใจของทุกฝ่ายเท่านั้น
ได้ครับ ผมสัญญา
เออ วันเนี้ย ปู่เอาเงินไปเข้าบัญชีร่วมของหลานสองคนที่ธนาคารมาห้าหมื่น
ห้าหมื่น โอ้ปู่ นี่ผมก็จะขอเงินปู่สักห้าหมื่นพอดีเลยอะ ให้ผมนะปู่
เฮ้ย เงินเนี่ย ปู่จะเอาเก็บไว้ให้พวกเราใช้ยามขัดสน แล้วก็จะเอาไว้ผ่อนไร่กับธนาคารที่ปู่เอาไปจำนองไว้
นี่ไร่ของปู่ก็ติดจำนองด้วย โอ้พระเจ้าจอร์จนี่ปู่จนนี่กว่าที่ผมคิดไว้สินะเนี่ย
อืม ปู่เอาที่ดินไปจำนอง เอาเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่ขยายกิจการเหรอคะ
ปู่ไม่ค่อยสบายอ่ะ ไปนอนละ
โอ้โหนะปู่ ขอแค่นี้ก็ไม่ให้ ความฝันของพี่พังทลายหมดแล้ว
พี่วีฝันอะไรอ่ะ
เด็กโง่เอ้ย นี่ หน้าโง่ๆอย่างเธอเนี่ยจะมาช่วยอะไรพี่ได้
อาจไม่โตไม่บึกบึนไม่ดีดูเก่าแต่อย่าว่าเราด้อยกว่าใคร ส่วนสูงเราไม่เท่าไรไปไม่ถึงไหนแต่ส่วนหัวใจเราไม่แพ้ไม่แพ้เขาหรอกของอย่างเนี้ยเธอใจดีต้องพิสูจน์
พกเงินมากี่ล้านไม่ทราบ ถึงได้เจอมันทำหน้าใหญ่กับฉัน
ไอ้เงินเนี่ยคงไม่กี่ร้อยหรอกครับ แต่ถ้าเป็นน้ำใจเนี่ย
อยากเย็นอย่างไรเท่าไรเท่ากันก็ต้องลองก็ต้องลุยก็ต้องลุ้นให้มันรู้ให้คนเขาดูให้เขาเห็นตัว
พกมาเต็มปรีเลย
จะว่าเจอก็ได้นะครับ
จริง อยู่ที่ใจอยู่ข้างในไม่รู้จริงอย่าตัดสินอาจเคยได้ยินแบบว่าเล็กก็เล็กพริกขี้หนู
ผมสองคนเนี่ย อยากเป็นเพื่อนกับคุณ
ของอย่างนี้ถ้าจะให้ดีต้องพิสูจน์ อยากเห็น
ขอบคุณมากนะครับ
เท่าไร
ที่ไม่รังเกียจผม
ก็ต้องลอง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ก็ต้องลุ้นให้
ที่พูดจาไม่ดีกับคุณนะครับ
คนเขาดูให้เขา
ช่างเถอะวันนี้ฉันสนุกมาก
อยู่ที่ใจ
ฉันยังนึกดีใจเลยที่เพื่อนๆของฉันอะนัดแล้วไม่มา
อาจเคยได้ยินแบบว่าเล็กก็เล็กพริกขี้หนู อยู่ที่ใจอยู่ข้างในไม่รู้จริงอย่าตัดสินอาจเคยได้ยินแบบว่าเล็กก็เล็กพริกขี้หนู
ทำไมต้องหนีออกไปเที่ยวกลางคืน ไม่รู้หรือไง พอก้าวพ้นนอกบ้านไปมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น
นุชขอโทษค่ะ นุชไปงานวันเกิดยายคำหยาดมา
แล้วทำไมไม่ขอพี่ดีๆ
นุช นุชจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ นุช ขอโทษพี่สรานอีกทีหนึ่งนะคะ
พี่เป็นห่วงเรามาก เรามีกันอยู่สองคน เธอเหมือนกับลูกสาวพี่รู้ไหม
รู้สิคะ นุช ก็คิดว่าพี่สรานเป็นพ่อของนุชเหมือนกัน
ไม่เอาแล้วว่าฉันจะกลับ
จะไปไหนเล่าฮะนี่
เป็นเสียงปกติยามค่ำคืนของที่เนี่ยครับ พ่อเลี้ยงทินไมอ่ะแกชอบจัดปาร์ตี้
อ๋อ
ผมว่าเราไปต่อที่ห้องผมดีกว่า
ไปไปครับ
บ้าจริง นี่ เราละเมอเสียงดังอีกแล้ว ปู่จะตื่นไหมเนี่ย
พ่อคะ แม่คะ